สวัสดีครับ โอ้ทรงผม มืดแต่เบิ่งแท้เนาะ อาจจะมืดไปหน่อยจักหน่อยนึงครับ อ่า สำหรับผู้ที่เบิ่ง คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือมื้อนี้ผมสิมา อ่า แนะนำหรือรีวิว
Nine, eight, six, five.
แนะนำหรือรีวิวนะครับ ปืนอัดลม นะครับที่ผมเฮ็ดเป็นปืนอัดลม pcp นะครับ อ่า ใช้ ถังที่สั่งซื้อจาก Lazada นะครับจากเว็บเพจ เว็บเพจหนึ่งนะครับของใน YouTube นะครับ ถังละประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ เป็นถังที่จุ มีความจุ ศูนย์จุด สี่ห้า ลิตรนะครับ คือ มีความจุบ่ถึงลิตรนะครับบ่ถึงห้าร้อย บ่ถึงครึ่งลิตรนะครับ ความยาวของถังอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า เซนนะครับสั่งซื้อมาอ่าผมได้มาพร้อมกับ วาล์ว ครับแล้วก็ ชุดวาล์วนะครับ ในส่วนอื่นนะครับ ผมซื้อ สูบ นะครับจากสั่งจาก Lazada ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ซื้อมาสองอย่างนี่ก็คือผมซื้อมาเฮ็ดเอง ส่วนลำกล้องกันของผมมันแปดมิลนะครับ ส่วนสิเป็นจั่งใดนั้นนะครับให้ อ่า ผู้ที่เบิ่งคลิปวิดีโอนี้ได้เบิ่งให้จบนะครับ ว่า มัน สิ เอ่อ มันสิงามหรือจั่งใดผมว่าบ่งามดอกนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดด้วย เครื่องมือบ่ค่อยครบปานใด นะครับเฮ็ดบ่ทันเสร็จดอกครับ แต่ว่าก็ขาดแต่พ่นสี แต่ก็ประสบปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับ มันอย่างหนึ่งใช่ไหมครับอ่าประมาณอ่าสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ชุดอ่ายางอ่าซูเปอร์ลีนนะครับ ผมอัดไปถึง ถึงพันหนึ่งนี่แหละ ตอนนี้มันมันได้รั่วครับ มันรั่ว ประสบปัญหาแล้วที่แรกก็บ่รั่วนะครับ ไปเอามารั่ว ตอนนี้ยังรั่วอยู่ครับผมสูบเต็มแล้ว ผมสูบประมาณพันหนึ่งนะครับ ผมอ่าทางผม จุได้ประมาณนั้นอ่าสี่พัน ถึงหกพัน พี เอส ไอ นะครับ แต่ผมสูบ ยิงแค่พันหนึ่งคันถ้าหลายกว่าหั้น สปริงผมมันอ่อนครับ มันกระแทกบ่แตกครับ มันทุบมันอ่าชุดค้อนมันนั่น ทุบบ่แตก นะครับ มันอ่าแรงดันมันสูงโพด ผมสับจั่งใดก็บ่แตกคันฮอดพันแปดนี่ พันห้าถึงพันแปดนี่บ่แตกครับ คันสิเปลี่ยนชุดสปริงใหม่ผมก็ บ่ค่อยได้ยิงหรอกครับ ก็โดนๆออกมาเที่ยนะครับ แต่มื้อนี้นะครับ ผมก็จะมา ให้ เอ่อโชว์หรือรีวิวให้ รูปร่างปืนให้เอ่อให้เพจ เอ่อ คนคนหนึ่งนะครับที่ ที่เราอยากรู้อยากรู้ว่าเฮ็ดเฮ็ดเสร็จไปนะครับ เพราะว่าผมเอารูปโปรไฟล์ลงเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นบ่ชัด นะครับ ก็ผมบ่ได้ซื้อนะครับผมผมบ่ได้ซื้อผมเฮ็ดเอง ซื้อแค่ถังกับสูบแค่นั้นครับ ความยาวปืนนี่ครับ ทั้งหมดมันก็เป็นสี่สิบสามนิ้วนะครับ ผมก็อยากรู้ว่ามันสั้นหรือมันยาวเกินไปนะเพราะว่าผมเฮ็ดทรงอัน m4 นะครับตามที่ผมมัก ก็พันเสร็จหมดแล้วครับ ก็เหลือ อ่าชุด คันลูกเลื่อนข้างล่างนะครับเพราะว่าผมต้องดัดแปลงใหม่ เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วนะครับมันเกาะบ่ค่อยอยู่ปานใด ผมต้องได้ใช้ยางมัดเอาก็คือบ่เสร็จอีกอันหนึ่ง อันที่สองก็คือสีบ่ทันพ่นนะครับ อันที่สามนะครับ ตั้งศูนย์บ่ทันเที่ยงปานใดนะครับ ก็ยังประสบปัญหาอยู่ยิงไกลก็บ่ถึก แต่ว่าถามว่ามันแรงบ่ พัน พัน พี เอส ไอ ที่ผมสูบไว้นี่ แรงครับ ถังแดงถังแดงสองร้อยลิตรผมผมยิงยังสอดเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งนะครับปืนผม นี่ครับ เห็นบ่ครับ ครับ เฮ็ดเพิ่นแล้วนะครับพันพ่นสี กับโค้งนี่ครับนี่ อ่าเดี๋ยวถ้าคลิปหน้าผมมีโอกาสผมจะรีวิวอีก อ่าในส่วนหนึ่งนะครับก็คือ ผมจะถอดประกอบให้เบิ่ง ประกอบมาตั้งแต่ยังหัวแต่ยังหัวครับ ถอดมาแล้วมีสามชิ้นครับ มีถังลำกล้อง ถังลงแล้วก็ลำกล้องนะครับ แล้วก็ชุด นี่ครับ นี่ครับ ชุดลั่นไกชุดค้อนครับ แยกออกเป็นสามชิ้น มื้อนี้อุปกรณ์มันบ่พอพร้อมเลยครับสถานที่ก็บ่พร้อมเลยผมบอกเพราะว่าผมออกมาเล่นทุ่งนา นะครับ เฮ็ดเองครับนี่ เฮ็ดเองยามใดยิงบ่แม่นจักเที่ย ระยะยี่สิบเมตรคันถือว่าคันยิงถือก็แสดงว่าผมผ่านครับ คันยี่สิบเมตรก็ยังห่างเป็นกันเป็นวานี่ก็ <laughs> ก็เสียดายอยู่ครับ ผมต้องเฮ็ดลำกล้องยาวกว่านี้ เพราะว่าลำกล้องผมเฮ็ดยาวความยาวประมาณ หกสิบเซนนะครับ ครับ ยี่เอ่อยี่สิบสี่นิ้วนะครับ บ่งามนะครับเฮ็ดปืนยามใดบ่งามจักเที่ย บอกก่อนก่อนนั้นผมเฮ็ดเป็นสูบสูบมือครับ ยิงในยิงในเทื่อนัดลักครับถูกลัก ไว้เถียงนาจั่งซี้ล่ะนี่ สมหน้าเนาะครับ เฮ็ดอยู่ห้าเดือนครับเพราะว่าอุปกรณ์บ่ค่อยมีแล้วก็โรงกลึงเพิ่นก็บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดให้ นะครับ ถูกลักครับคันบอกว่าบ่ถูกลักผมก็บ่ได้เฮ็ดอันบอกนี้ดอกครับ เพราะว่าผมก็อยากไว้เอาไว้หายิง หนูหากินหาอยากนำทุ่งไร่ทุ่งนานะครับยามว่างจากงาน นะครับเพราะบ่ได้ซื้อกับข้าวนำตลาดนะครับ ว่าผมก็บ่มักซื้อกับข้าวปานใดนะครับ นะครับดู สีพ่นเพิ่นแล้วเด้อครับเด้อ คลิปแรกนะครับ สำหรับการเล่น YouTube ที่เอาลงนะครับ ต่อไปนะครับจะมาเปรียบเทียบเบิ่งกับสูบ ผู้ใดสูงสูงกว่ากันสูบกับปืน นี่ครับสองอย่างนี้ นี่ใช่ไหมครับ ลมนี่ดีมื้อนี้ ผมอาจจะถ่ายคลิปบ่ชัดนะครับเด้ออาจสิใช้ความ ยาวของคลิปบ่ยาวปานใดนะครับประมาณสิบนาทีนี่แหละ สำหรับในการถ่ายคลิปนะครับ ก็มีส่ำนี้นะครับ สำหรับผมในส่วนที่ผมเฮ็ด นะครับ มีหลาย น้ำหนักนะครับลืมบอกน้ำหนัก สามจุดห้า สามจุดเจ็ด นี่นะครับประมาณนี้ น้อยๆสั้นๆแต่ว่าหนักๆครับ มีอันเพจใดที่เฮ็ดปืนแบบผมแล้ว หนักคือผมบ่ นะครับ ใช้เวลาในการเฮ็ดนะครับอยู่ประมาณ สี่ห้าเดือนเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องมือบ่ค่อยครบปานใด ที่จริงแล้วที่แน่ๆนะครับก็คือโรงกลึงเพิ่นบ่รับเฮ็ดให้ครับ กลึงอิหยังกลึงเกลียวครับตาบเกลียวใส่นี่ ใส่กับถัง ก็เลยหายากแหน่นะครับ พอดีเพิ่นก็มักปืนลมคือกันเพิ่นก็เลย เฮ็ดให้ เห็นใจเพิ่นว่าเพิ่นเห็นใจ งบที่ใช้เฮ็ดอยู่นี่นะครับ ประมาณ สามถึงสี่พัน บาท รวมทั้งถังกับสูบแล้ว มีสมันละ สำหรับ อ่า ในคลิป คลิปนี้นะครับ ผมฝากไปถึง อ่า คนที่มัก ปืนอัดลม pcp นะครับ แบบผม หรือเพจ หรือ อ่า ยูทูบเบอร์ นะครับ คนอื่นๆนะครับ ฝากไปถึงด้วยนะครับ ผมกับเบิ้งได้ ได้ความรู้จาก YouTube อ่า ยูทูบเบอร์นะครับ ในหลาย ในหลาย หลายช่องอยู่ ผมก็ขอบคุณหลายครับ ผมเฮ็ดเสร็จแล้ว นะครับ ผมยังหลายนะครับ ในคลิปคลิปนี้ผมก็ฝากไปถึง เพจอีกเพจหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเพจ ลูกอีสานคนไทบ้านนะครับ เพิ่นอยากเห็นปืนผม ว่ามันสิเป็นจั่งใด เพราะว่า อ่า ผมทักทายเพิ่น ด้วยน้ำหนัก ไปหัวเราะน้ำหนักปืนเพิ่น ของเพิ่นสี่โลสามของผมสามโล เจ็ด สามโลห้าหรือสามโลแปดนี่นะครับ แบกจน คาถาแบกไปยิงหนูนะครับ ผมว่า เมื่อย จนสิท้อพุ่นละ ครับ ย่างประมาณโลนึงเอาแล้วลิ้นออกคาศอกแล้วครับพี่น้อง สำหรับผมนะครับ เอ่อ ในช่อง เอ่อ ของผมช่วงนี้นะครับ คลิปแรก มื้อนี้ นะครับ ผมกับมีที่ อ่า สิ่งรีวิวซ้ำนี่แหละครับ ผมออกมาในทุ่งนาซื้อออกมา หาหม่องรีวิว หาหม่องเว้าอยู่ผู้เดียวกับกล้อง เว้าอยู่บ้านผมจะอายครับ อยากอายอีหลีเว้าอยู่บ้าน อยากอายผู้เฒ่า เลยออกมาหาลีทุ่งนาหานั่งเว้าอยู่ผู้เดียวกับกล้องนี่แหละครับ ผมก็ไม่อย่างไรครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ เอาไว้แค่นี้นะครับผม ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวผมสิหาแนวรีวิวมาอีก หลายอย่างนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิรีวิวอิหยัง แต่ว่าที่แน่ๆคลิปต่อไปผมสิรีวิวถอดประกอบ ปืนกระบอกนี้แหละ นะครับ นะครับ คลิปหน้านะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สำหรับผมมีสำนีครับ สวัสดีครับ